สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของ digestive system แล้วนะคะ เราจะพูดกันต่อเลยว่าระบบการย่อยอาหารนะคะ ใน part สุดท้ายเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้าง อ้าวมาดูเลย โอเค เราได้อธิบายว่าอาหารนะคะที่ผ่านจากระบบการย่อยจนกระทั่งถึงกระเพาะอาหารหรือ stomach มาจนถึงลำไส้เล็กหรือ small intestine เกิดอะไรขึ้นในคลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปที่ 2 เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้เราจะพูดถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ว่าระบบย่อยอาหารไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะคะ โอเค มาดูกัน Then it is released into your digestive tract ก็คือเมื่ออาหารเนี่ยมาถึงตรงที่เป็น small intestine ใช่ไหมคะลำไส้เล็กเนี่ย หลังจากนั้นน่ะมันก็จะถูกอาหารก็จะถูกนำไปย่อยโดยน้ำดีนะคะ เพื่อที่จะดึงเอาพลังงานออกมา พอหลังจากที่มันถูกย่อยแล้วเอาดึงพลังงานออกไปแล้ว อาหารส่วนนั้นก็จะถูก release นะ then it is released ก็คือถูกปล่อยกลับคืนมาสู่ digestive tract tract ในที่นี้ก็คือเส้นทางนะ ก็คือพวกนี้มันถูกปล่อยกลับคืนมาสู่ระบบการย่อยต่อไปนะคะเพื่อที่จะ emulsify emulsify แปลว่าทำให้ของสองอย่างที่ไม่เข้ากันมันผสมกันได้ เช่นน้ำกับน้ำมันที่มันแยกตัว เวลาเอาน้ำกับน้ำมันมาใส่รวมกันมันจะแยกชั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าใส่ตัว emulsify เข้าไปมันจะทำให้ผสมกันได้นะคะ เพื่อที่จะ emulsify fats ก็คือทำให้มีการละลายไขมัน and neutralize the acids in partly digested food นะคะ แล้วก็ทำให้ตัวความเป็นกรดเนี่ยนะทำให้มันเกิดความ balance ขึ้นทำให้เกิดความเป็นกลางนะคะ ในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะ ก็คือมันจะมีการปรับสมดุลภายในระบบย่อยอาหารนั่นเอง Peristalsis continues to move the chyme through your digestive system to your large intestine. อ่ะ peristalsis จำได้ไหมคำนี้แปลว่าการบีบรัดของหลอดอาหารนะคะ ก็ยังคงทำงานต่อนะ continues to move the chyme เพื่อที่จะเอาไอ้ chyme ก็คือไอ้ของเหลวที่เป็นอาหารที่เราย่อยแล้วจากกระเพาะอาหารเนี่ยนะคะ ผ่านระบบย่อยอาหารเนี่ย digestive system ไปยังส่วนถัดไปก็คือ large intestine ก็คือลำไส้ใหญ่นั่นเองนะคะ ในวงเล็บ another long tube ก็คือท่อยาวๆอีกอันนึงนะเขาก็อธิบายสั้นๆว่าท่อยาวๆอีกอันนึง and eventually eventually แปลว่าในที่สุดแล้ว the rectum ไปจนถึงส่วนที่เรียกว่า rectum นะคะ rectum แปลว่าลำไส้ตรงนะคะลำไส้ตรง and อันสุดท้ายก็คือ anal canal นะคะ anal canal ก็คือเป็นคลองทวารนั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆไปสู่ทวารหนักพร้อมที่จะปล่อยออกมาเป็นอุจจาระประมาณนี้นะคะ As the chyme moves through your small intestine ในขณะที่ chyme ก็คือไอ้ของเหลวที่เกิดจากการย่อยอาหารที่กระเพาะอาหารเนี่ยมันเคลื่อนที่ผ่านไปยัง small intestine ก็คือลำไส้เล็กนะ ตอนจังหวะนั้นนอกจากมีการเกิดการเอาน้ำดีมาย่อยเพื่อที่จะแตกพลังงานออกมาจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและ fat เนี่ย เกิดอะไรขึ้นอีก มี vitamins, minerals, amino acids, fatty acids and sugars are absorbed by your intestinal wall นะ ไอ้พวกสารอาหารที่เหลือ เช่น วิตามิน เกลือแร่ กรดอะมิโน กรดไขมัน แล้วก็น้ำตาลนะคะ ก็จะถูกดูดซึม absorbed นะคะ by your intestinal wall โดยผนังของลำไส้เล็กนั่นเองนะ ผนังของลำไส้ ซึ่ง lining the wall of your small intestine are finger-like projections known as villi นะ ซึ่งบนผนังนะคะของลำไส้เล็กเนี่ย มันจะมีส่วนที่มีลักษณะคล้ายๆกับนิ้วนะ projection เนี่ยคำนี้น่าสนใจ projection แปลว่าติ่ง ติ่งไม่ใช่ติ่งเกาหลีนะ ติ่งที่มันเป็นแบบไอ้ติ่งเม็ดเล็กๆอะ่ะ ซึ่งอยู่ตรงผนังอะค่ะ มีลักษณะคล้ายนิ้วเล็กๆๆนะคะ เขาเรียกมันว่า villi villi เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงผนังของลำไส้เล็กเนี่ยนะ ไอ้ตัวเนี้ยนะ ซึ่งเขาบอกว่า which increased the surface area ซึ่งมันเพิ่มนะคะพื้นผิวสัมผัสขึ้นมานะคะ ตรงผนังของลำไส้เล็ก available for absorption and speed up the process ซึ่งช่วยในการดูดซึมไอ้ที่ว่ามาเนี่ยสารอาหารเล็กๆ เหล่านี้นะคะ ดูดซึมเข้าไปแล้วก็ speed up the process ก็คือเพื่อที่จะช่วยให้การย่อยอาหารเนี่ยมันเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แปลว่าในระหว่างที่น้ำดีช่วยดึงเอาพลังงานออกไปใช่ไหมคะนะไอ้ตรงที่มันเป็นผนังของลำไส้เล็กเนี่ยก็จะมีวิไลเนี่ยช่วยที่จะดึงเอาพวกสารอาหารพวกวิตามินเกลือแร่อะไรพวกนี้กลับเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะไปทำงานในระบบร่างกายต่อไป By the time chyme reaches your large intestine ทีนี้พอกลับมาสู่จุดที่เรียกว่าลำไส้ใหญ่บ้างนะคะ พอหลังจากผ่านลำไส้เล็กมายังลำไส้ใหญ่นะคะ ไอ้ตัว chyme หรือว่าไอ้ของเหลวที่ว่าเนี่ยนะพอมาถึงจุดนี้แล้ว it is less fluid ก็คือน้ำเนี่ยก็จะน้อยลง less fluid ก็คือมีความเป็นของเหลวน้อยน้อยลงนะคะ เพราะมันถูกดูดไปใช่ปะ and has been reduced และก็ถูกลดปริมาณ to mainly indigestible matter จนกระทั่งกลายเป็นสสาร matter สสารที่มัน indigestible ก็คือไม่สามารถที่จะย่อยต่อไปได้แล้ว ถ้า digestible แปลว่ายังย่อยได้นะคะ ถ้าเติม in เข้าไปข้างหน้าก็แปลว่าย่อยไม่ได้แล้วนะ ก็คือจนกระทั่งแบบดูดน้ำออกไปหมดแล้วเงี้ย แล้วย่อยต่อไม่ไหวแล้วนะคะ Your large intestine does not produce any digestive enzymes. ในลำไส้ใหญ่ของเรามันจะไม่ผลิตนะคะไอเอนไซม์เพื่อที่จะช่วยย่อยนะตรงส่วนนี้จะไม่มีเอนไซม์ but continues to absorb water แต่ยังคงดูดน้ำกลับไปสู่ร่างกายได้อยู่ ยังสามารถดูดน้ำออกได้นะคะนะ Bacteria in your large intestine produced vitamin K นะซึ่งมันจะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในลำไส้ใหญ่จะช่วยในการผลิตวิตามิน K กลับเข้าสู่ร่างกายนะคะ The residue or feces นะ residue แปลว่าอะไรของเหลือนะของที่เหลืออยู่ณจุดเนี้ยในวงเล็บถ้าพูดเป็นภาษาทางการคำว่า feces ก็คืออุจจาระนั่นเองนะคะ อันเนี้ยคำนี้จำไว้เรียกได้เลยนะ อุจจาระแปลว่าเรียกว่า feces นะคะ ถ้าพูดในเชิงวิทยาศาสตร์เนาะ feces นะคะ สะกด F E C E S นะคะนะ feces ก็คืออุจจาระเนี่ย left behind ก็คือจะถูกทิ้งเอาไว้ ก็คือเหลือสุดท้ายมันก็คือนี่แหละ ก็คือของเสียของเหลวของเหลือนะคะ is eliminated นะ ซึ่งจะถูกกำจัดนะคะ หรือเรียกอย่างนึงว่า excreted excreted แปลว่าขับออกนะ ซึ่งจะถูกกำจัดหรือขับออก from your body through your anus นะคะ ก็คือถูกขับออกจากร่างกายผ่านทางทวารหนักนั่นเอง anus ก็คือทวารหนักนะคะนะก็ง่ายๆประมาณนี้สิ่งที่เราเข้าใจได้ เอาละค่ะ ดังนั้นนี่คือกระบวนการสุดท้ายของการย่อยอาหารนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ทราบแล้วว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยผ่านระบบการย่อยมีอะไรบ้าง อวัยวะส่วนไหนซึ่งเกี่ยวข้องบ้าง และอะไรเป็นตัวที่ช่วยให้สามารถดูดซึม หรือว่าเอาพลังงาน หรือว่าเอาสารอาหารที่เป็นประโยชน์เนี่ยเอาไปใช้ในร่างกายได้นะคะ โอเคอ่ะระบบย่อยอาหารก็มีประมาณนี้ค่ะ